สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 44 ในเมื่อถูกจับได้แล้วหลงเฟย ก็ไม่คิดที่จะปิดบังอีกต่อไป มือทั้งสองค่อยๆยกดาบนั้นขึ้นมา นี่คือสมบัติที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลหลงของเรา เขาในตอนนี้ยังมีไพ่อีกหลายใบที่ยังไม่ได้ใช้เก็บซ่อนไว้อยู่ อย่างหัตถ์ขวาเทวะที่เพิ่งได้มานี้ก็เช่นกัน ยังมีหาที่เปรียบไม่ได้อีก ยังเป็นของสำคัญที่สุด เพียงมีไพ่สองใบนี้อยู่ในมือ ไม่ช้าก็เร็ว เรื่องดาบพิฆาตมังกรก็ต้องถูกเปิดเผยอยู่ดี สีหน้าของหลิวลั่วซีเคร่งขรึม พูดด้วยความประหลาดใจว่า อาวุธวิเศษอานุภาพสูงเพียงหนึ่งเดียวของอาณาจักรหัวลีที่บรรพชนตระกูลหลงใช้เลือดของเทพมังกร หลอมจนกลายเป็นดาบพิฆาตมังกรออกมาน่ะหรือ หลงเฟยพยักหน้าและพูดว่า เจ้ารู้เรื่องราวพวกนี้ดีมากเลยนะ หลิวลั่วซีพูดว่า ในอาณาจักรหัวหลีมีใครบ้างไม่รู้จักสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ แถมเจ้าสมบัติชิ้นนี้ ยังเป็นที่เลื่องลือในหมู่พวกเรานิกายเฉาเทียนอีกด้วย แต่ข้าเคยได้ยินมาว่ามันตกลงไปในภูเขาหัวหลีตอนที่ประมุขคนก่อนกำลังต่อสู้กับปีศาจได้นะ แล้วเจ้าพบมันได้ยังไงล่ะ หลงเฟยตอบว่า ข้าก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน หวังว่าเจ้าจะไม่แพร่งพรายเรื่องความลับของดาบพิฆาตมังกรที่อยู่ในมือของข้าออกไปนะ ถึงนางจะพูดออกไปก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันอาจจะสร้างปัญหาในภายภาคหน้าได้ โดยเฉพาะเรื่องสามตระกูลใหญ่ลอบสังหารศิษย์ตระกูลหลง ทำให้หลงเฟยเข้าใจในทันทีว่า ถ้าเรื่องดาบพิฆาตมังกรถูกแพร่งพรายออกไปเมื่อไหร่ ทั้งสามตระกูลใหญ่และราชสำนักหนานกงอาจจะต้องย้อนกลับมาทำร้ายตระกูลหลงอีกอย่างแน่นอน เพราะว่าพลังอำนาจของดาบพิฆาตมังกร มีมากพอๆกับพลังของนักรบเทพมังกร ที่พวกนั้นหวาดกลัว หลิวลั่วซีถามแบบจริงจังว่า งั้นเจ้าอยากจะสังหารข้าปิดปากไหมล่ะ หลงเฟยชะงักงันไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า แม่เจ้าสวยขนาดนี้ข้าก็ลงมือได้นะ แต่ก็ยังหวังว่าเจ้าจะสามารถช่วยเก็บความลับนี้ให้ ฮิฮิ หลิวลั่วซีทนไม่ไหวจึงหัวเราะออกมา ยามที่นางหัวเราะ ปรากฏลักยิ้มตรงบริเวณแก้มทั้งสองข้างออกมา แม้หล่อนเป็นเสือยิ้มยาก แต่ทว่าเวลายิ้มออกมาแต่ละครั้ง ก็ทำให้คนที่พบเห็นอ่อนระทวยได้ หลงเฟยก็ตกตะลึงคือ ค้าง พึมพำว่า เวลาเจ้ายิ้มเจ้าช่างงามนัก หลิวลั่วซีทำปากจูและพูดว่า ข้างามมากไหม แน่นอน แถมงามกว่าใครๆด้วย หลงเฟยพูดอย่างเอาจริงเอาจัง ปกติแล้ว หลิวลั่วซีเป็นคนที่จริงจังมาก แต่เวลานี้นั่งกลับหัวเราะออกมาไม่หยุด กะล่อนจริงนะ เชอะ หลิวลั่วซีทำเสียงไม่พอใจและพูดว่า ข้าจะช่วยเจ้าเก็บความลับนี้ไว้ละกัน แต่เจ้าต้องรับปากข้าสามเรื่อง ความรู้สึกนี้แม้แต่เจ้าตัวเองก็อธิบายไม่ได้ หลงเฟยถามว่า3ข้อนั้นมีอะไรบ้าง หลิวโรซีคิดสักพักแล้วพูดออกว่า อย่างแรกเลย ตอนนี้ข้าหิวมาก รีบย่างเนื้อให้ข้ากินเร็วๆ ข้าอยากกินเนื้อย่าง อยากกินมันมากๆเลย ฮะ ทำไมง่ายอย่างนี้ล่ะ หลงเฟยยังคิดว่าต้องเป็นเรื่องยากแน่ๆ กลับกลายเป็นตาลปัตรเช่นนี้ จึงรีบยิ้มและตอบรับในทันที เดี๋ยวข้าจัดการให้ 30 นาทีหลังจากนั้น เนื้อวานรวัชระที่กำลังย่างอยู่ก็ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนออกมา หลิวโลซีกินอย่างอร่อยเต็มปากเต็มคำ ตั้งแต่ตามดูแลหลงเฟยมาตั้งหลายวัน จนกระทั่งได้เห็นหลงเฟยกินเนื้อย่าง พยาธิในกระเพาะก็รู้สึกตะกละขึ้นมาในทันที หลังจากที่กินจนอิ่มแล้ว สมองของหลิวโลซีก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เรื่องที่สองข้าอยากเรียนการทำผ้ายัน ข้าอยากให้เจ้าสอนการทำผ้ายันชั้นสูง อาจารย์ของเจ้าคงจะสอนเคล็ดลับที่ดีให้เจ้ามาอย่างแน่นอน เอ๊ะ ได้สิ หลงเฟยยิ้มในใจและกล่าวว่า อาจารย์ของข้า ฮ่าฮ่า ถ้าเจ้ารู้ว่าผ้ายันขั้นสูงพวกนั้นเป็นฝีมือที่ข้าทำขึ้นมาเอง อยากรู้จังว่าเจ้าจะทำหน้ายังไงกันนะ ทันใดนั้นเอง หลงเฟยก็ถามอย่างจริงจังว่า การทำผ้ายันชั้นสูงนั้นมันยากมากนะ หลิวโลซีรีบพูดขึ้นมาว่า ข้าไม่กลัว ข้าต้องการที่จะทำผ้ายันชั้นสูงออกมาให้ได้ ข้าต้องทำให้ได้ พอพูดมาถึงตรงนี้ หลิวโลซีก็ทำหน้าแปลกๆ ไม่พูดต่อให้จบ แต่กลับเปลี่ยนเรื่องว่า เจ้าแค่สอนข้าก็พอแล้ว ทำไมมันดูมีลับลมคมในจังนะ หลงเฟยแอบคิดในใจก่อนจะพูดว่า อย่างแรกในการทำผ้ายันก็คือการเริ่มวาด พวกเขาจึงไปหาหินที่มีขนาดยาวพอกับโต๊ะ มาได้ก้อนหนึ่ง หลงเฟยพูดว่าไหนเจ้าลองวาดขึ้นมาดูสักผืนสิ หลิวโลซีก็รีบวาดขึ้นมาอย่างไม่ลังเล ใช้การไม่ได้ หลิวโลซีเพิ่งจะเริ่ม หลงเฟยก็ตะโกนขึ้นมาในทันที เจ้ายังไม่ทันที่จะรวบรวมพลังลมปราณให้ดีเลย และเจ้าจะนำมันไปใส่ในผ้ายันให้สมบูรณ์ได้ยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งรวบรวมพลังลมปราณ หลิวโลซีดูคล้ายกับนักเรียนดีเด่น ที่พยายามปฏิบัติตามสิ่งที่หลงเฟยสอนอย่างเคร่งครัด นางรวบรวมพลังลมปราณจับพู่กันอีกครั้ง ไม่ถูก หลงเฟยตะโกนขึ้นมาอีกครั้งและกล่าวว่า ในหัวของเจ้ายังไม่ทันคิดเลยว่าจะวาดผ้ายันยังไง ยังไม่ทันที่คิดจะจับพู่กันวาดซะแล้ว มันจะสำเร็จได้ยังไง รวบรวมพลังลมปราณประสานเป็นหนึ่งเดียว หลิวโรซีก็ฉุกคิดขึ้นในทันทีว่า วิชาการทำผ้ายันที่ร่ำเรียนมาก่อนหน้านั้น ช่างไร้สาระสิ้นดี บรรดาอาจารย์ในนิกายเฉาเทียนที่สอนการทำผ้ายันใช้ไม่ได้อย่างยิ่ง หลังจากนั้นหลิวโรซีก็ทำตามอีกครั้ง หากแต่วาดไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ผิด ไม่ถูก ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยทำไมโง่อย่างนี้นะ หลงเฟยถอนหายใจและพูดว่า เจ้าลองดูที่ข้าวาดก่อนนะ หลงเฟยหยิบพู่กันขึ้นมาตั้งสมาธิสักครู่ นำพู่กันลงไปจุ่มลงในเลือดสดๆของวานรวัชระ หลังจากนั้นก็รวบรวมสติ ลมปราณถูกปล่อยออกมาจากร่างกายอย่างรุนแรง โดยไม่รู้ตัวใช้เลือดสดๆเขียนแทนปลอด ทุกเส้นที่ขีดลงไปช่างสมบูรณ์แบบ โครงร่างครบถ้วน หล่อหลอม ลมปราณและเลือดเป็นหนึ่งเดียว หลิวลั่วซีที่ยืนอยู่ข้างๆ มองลักษณะท่าทางที่จริงจังของหลงเฟย ก็เริ่มรู้สึกเคลิบเคลิ้ม ลักษณะท่าทีจริงจังของหลงเฟยนั้นช่างน่าประทับใจอย่างยิ่ง ยอดเยี่ยมซะจนนางใจสั่นระรัว เสร็จแล้ว ทันทีที่หลงเฟยวาดเสร็จ ก็รวบรวมพลังแล้วปลดปล่อยผืนผ้ายันนั้น ครูม เจ้าวานรวัชระก็ปรากฏตัวออกมา ส่งเสียงคำรามอย่างกึกก้อง หลิวลั่วซีตกใจตะลึงจนพูดไม่ออก ได้แต่ส่งสายตาวิงวอนไปยังหลงเฟย พูดว่าเจ้าช่วยสอนข้าอีกครั้งเถอะนะ โอ้ย ไม่มีวิธีลัดแล้วจริงๆ หลงเฟยถอนหายใจแล้วพูดว่า จับพู่กัน หลิวลั่วซีจับพู่กัน หลงเฟยมายืนอยู่ข้างหลังนาง และยื่นมือไปจับมือของหลิวลั่วซี มือเล็กๆของนางสั่นเทาเล็กน้อย หลงเฟยพูดว่า อย่าวอกแวก รวบรวมพลังลมปราณประสานเป็นหนึ่งเดียว หลงเฟยจับมือของหลิวลั่วซี ค่อยๆนำนางเขียนไปอย่างช้าๆ ทีละขีด ทีละเส้น เพียง ชั่วเวลาสักครู่ ผ้ายันผืนหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์ พลังที่ปลดปล่อยออกมานั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับสัตว์วิเศษขั้นห้าอย่างเจ้าวานรวัชระตัวนั้นเลย อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้ง โดยที่ไม่ทันรู้ตัว ทั้งสองคนนั้นก็แทบจะกอดกันอยู่แล้ว หลงเฟยอยู่ด้านหลังของหลิวลั่วซี ส่วนศีรษะอยู่ตรงบริเวณไหล่ของนาง ตรงปากยังคงพูดไปเรื่อยๆไม่หยุด ลมหายใจพัดเข้ากกหูคนงามคนนี้ ร่างกายของนางก็สั่นเถิมไปทั้งตัว ได้แต่กลืนน้ำลายลงคอเฮือกใหญ่ ร่างกายรู้สึกร้อนรุ่มอย่างช้าๆ หลิวลั่วซียิ่งชำนาญมากขึ้น แต่ร่างกายก็ยิ่งร้อนรุ่มขึ้น ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกถึงความร้อนแรงของเรื่องต้องห้าม เพราะได้กลิ่นหอมที่โชยออกมาจากร่างของหลิวลั่วซี หลงเฟยเองก็รู้สึกว้าวุ่น ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือหลงเฟยน้อยของเขาก็ดันแข็งแกร่งขึ้นมาเสียนี่ มันตั้งตระหง่าน แล้วไอ้เจ้าคันทวนนั้นมันดันอยู่ระหว่างสะโพกของหลิวลั่วซีนี่สิ ลมหายใจของทั้งสองเริ่มถี่ขึ้น สายตาสบเข้าหากัน แต่ทันใดนั้น ฟืนก็ติดไฟอย่างรวดเร็ว พรึบ เอาละครับ ตอนต่อไป เขาจะเสร็จกันหรือไม่นะครับ ก็รอติดตามกันตอนต่อไปได้เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ